ถุงโลกพันร้านเติมเงิน
ร้านเติมเงินร้านไหนอะ
ร้านถุงโลกพันรู้จักไหม
รู้จักไม่มี
ไป
ดูแล้วไม่มีไม่เชื่อ ไม่ดูนี่ นู่นนู่น ไปดูแล้ว อ่ะ
ดูหน่อยดิ เนี่ยมึงตรงไปมึงเห็น
ตอนนี้ผมก็มีหนังสนุกสนุกให้ดูครับ เออ เดี๋ยวไปเล่นไมค์ครับกันก่อนไหมนะเนี่ย เออน่าจะดีนะครับเนี่ย เออ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เออ ไมค์ครับไมค์ครับอ่า เดี๋ยวมาเล่นกันนะครับ แต่ว่าผมจะอัดคลิปกี่ชั่วโมงดีไม่รู้นะครับ อะไรแบบมีชีวิตรอด ชีวิตรอดนะฮะ อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะฮะ ไม่ใช่ในคอม เออมาพบกันอีกแล้วกับไมค์ครับ ที ไอ พี เออเป็นไรนะ เออ เออมาพบกันอีกแล้ว
เอ็มเอ็มเคยเล่นคอมปะ
เคย
แล้วเอ็งออกตรงไหนวะ แล้วเอ็งออกตรงไหน
เออ ตอนนี้ผมก็มาตัดไม้กันเลยครับ อันนี้มันโน้ตบุ๊กเราทำไม่เป็น
นี่ไหมถึงวันเนี้ยเอ็งเคยเล่นเปล่า เนี่ยเล่นคอมเนี่ย
คอมเลื่อนนั้นนะ
เนี่ยเหรอ เคยเล่นเปล่า
เคย
เคยมาออกดิ
อย่ากำลังรีวิวอยู่ ตอนนี้ตัดต้นไม้กันก่อนเลยครับ ตัดตัดตัด ตัดเข้าไป
ตอนนี้ฝนตก อุด
เออเป็นไรเนี่ยเออ ไม่รู้ครับ ตอนนี้ก็ตัดต้นไม้ไปก่อน คุณจะทำอะไรครับคุณมีลาบไฟไฟนี้ไหมครับ
อืม
ฮะ เอ็งเอ็งมีแล้วป่ะลาบไฟไฟนี่เปล่า
นี่ไง
เอ้าเอ็งบอกว่ามีไม่ใช่ ตัวเดียวครับเมื่อกี้ผมเงียบไปผมคุยกับเพื่อนอยู่ครับ ทักทายกับเพื่อนผมหน่อยนัดนะครับ เอานัดพูดอะไรสักหน่อยดิ นัด
ฮัลโหลสวัสดีทุกคน ขอให้โชคดีกันเด้อ อืมอืม หวานทำไมเป็นแบบเนี้ย
นาน
อืมตั้งนานแล้ว หวานเขาเก่ง ดูแบบเนี้ย อ้าวไวจังวะ ได้แล้ว
อ่ะได้แล้ว อยากเล่นเกมใหม่ที่หายเลยเกมนั้นไม่มัน
อ๋อ
เนาะ อ่ะคลิปก็จบลงไปแค่นี้ครับ
พี่เล่นเกมให้
เดี๋ยวติดต่อกันใหม่
ห้าวีห้าเลย
คลิปหน้าครับ อ่ะสำหรับวันนี้พอนะครับ บ๊ายบายวู้ฮู้
<laughs>